สวัสดีครับ เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของปีกันแล้วนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
สวัสดีค่ะ
ตลาดทองคำนี่เอ่อบรรยากาศมันแปลกๆนะครับ คือสภาพคล่องเหมือนจะน้อยลงเพราะใกล้หยุดยาว
แต่ความผันผวนกลับสูงขึ้นมากเลยนะคะ
ใช่ครับ สูงอย่างน่าประหลาดใจเลยทีเดียว คำถามสำคัญที่หลายคนคงอยากรู้ก็คือ ตกลงแล้วตอนนี้ทองคำอยู่ในโครงสร้างแบบไหนกันแน่ ทำไมเมื่อคืนถึงยังเดินหน้าขึ้นไปต่อได้
ทั้งๆที่ indicator ทางเทคนิคนี่ร้อนจนแทบจะระเบิดแล้ว
นั่นน่ะสิครับ และที่สำคัญที่สุดเลย วันนี้เราจะวางแผนการลงทุนที่มันใช้ได้จริงกันยังไง ภารกิจของเราวันนี้คือจะมาเจาะลึกเรื่องทั้งหมดนี้ให้จบในครั้งเดียวเลยครับ ทั้งทองคำสปอตและทองคำไทย
ใช่เลยค่ะ บรรยากาศแบบนี้ต้องจับทางให้ถูก เพราะว่าตลาดปลายปีมักจะมี สอง โหมดที่สลับกันเร็วมากจริง ๆ โหมดแรกคือไหลตามโมเมนตัม
ครับ
คือพอมีแรงซื้อเข้ามา ก็จะดันราคาขึ้นไปเรื่อยๆ แบบอาจจะไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่ แต่อีกโหมดที่ต้องระวังให้มากเลย คือโหมดสะบัดเอาของค่ะ มันมักจะมาตอนที่ราคาวิ่งขึ้นมาแรงๆ จนตัวชี้วัดอย่าง อาร์ เอส ไอ หรือ Stochastic มันขึ้นไปค้างอยู่โซนบนสุด หรือที่เราเรียกกันว่า Overbought ค่ะ
อ๋อ พอ indicator มันร้อนจัด ตลาดก็เลยหาเรื่องทุบว่างั้นเถอะครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ตลาดมักจะใช้จังหวะประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญสำคัญเป็นข้ออ้างในการสะบัดราคาลงแรงๆ เพื่อ reset อารมณ์เขย่าคนที่ไล่ซื้อออกไปก่อน
อือหือ
ดังนั้นเป้าหมายวันนี้ของเราคือการวางแผนเข้าซื้ออย่างมีกลยุทธ์ ไม่ใช่การกระโดดเข้าไปไล่ราคาเพราะว่ากลัวตกรถ
เข้าใจภาพรวมชัดเจนเลยครับ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยจากข้อมูลของเมื่อวานกันก่อนเลย ข้อมูลปิดตลาดวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม ทองคำสปอตเปิดที่ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสาม ปิดที่ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบสาม
ค่ะ
แล้วก็ขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ สี่พันห้าร้อย จุด จุดต่ำสุดอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยสามสิบ ก็ถือว่าเป็นแท่งเทียนสีเขียวที่ปิดค่อนข้างสูงเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ถ้าเราลองอ่านภาษากายของแท่งเทียนแท่งนี้นะคะ มันกำลังบอกเราอยู่ สาม อย่างพร้อม ๆ กันเลย อย่างแรกเลยคือฝั่งซื้อยังคุมเกมอยู่ชัดเจนมาก
ครับ
เพราะว่าราคาปิดมันอยู่ใกล้โซนบน อย่างที่ สอง คือเลข สี่พันห้าร้อย ดอลลาร์ ตอนนี้กลายเป็นด่านทางจิตวิทยาที่สำคัญมาก และประเด็นสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ฝั่งขายยังไม่มีพลังมากพอที่จะกดราคาให้หลุดแนวรับได้เลย
อ๋อ
นั่นแปลว่าโซนล่างๆ เนี่ยยังมีคนตั้งโต๊ะรอรับซื้อของอยู่อย่างจริงจัง สรุปคือภาพรวมยังเป็นบวก แต่ก็เริ่มมีแรงต้านให้เห็นที่ด่านสำคัญแล้วค่ะ
ภาพจากแท่งเทียนมันบอกว่าแรงซื้อยังคุมเกม แต่พอหันไปดูฝั่ง indicator ทางเทคนิคนี่คนละเรื่องเลยนะครับ
โอ้โห ร้อนมาก
ร้อนจัดเลย อาร์ เอส ไอ พุ่งไปถึง แปดสิบเอ็ด Stochastic นี่ร้อยเต็มเพดานเลย ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี ก็อยู่ที่ สิบเจ็ด ตัวเลขที่มันร้อนจัดขนาดนี้ มันกำลังเตือนอะไรเราอยู่หรือเปล่าครับ
มันกำลังบอกเราว่า รถคันนี้วิ่งเร็วมาก แต่เครื่องก็ร้อนจัดมากเช่นกันค่ะ ซึ่งมันคือดาบสองคมเลย
ครับ
ในแง่ดีคือโมเมนตัมมันแรงมาก มันยังมีโอกาสกระชากขึ้นไปต่อได้อีก แต่ในแง่ร้ายคือความเสี่ยงที่จะโดนเทขายทำกำไรก็สูงมากเช่นกัน เพราะตอนนี้คนที่ถือกำไรอยู่ก็เยอะ คนที่รอซื้อตามก็แยะ
อืม
ตลาดเลยอยู่ในภาวะที่พร้อมจะสะบัดได้ทุกเมื่อถ้ามีข่าวเข้ามากระทบแรงๆ เพื่อรีเซ็ตอารมณ์กันใหม่
เข้าใจเลยครับ ภาพทางเทคนิคมันฟ้องว่าตลาดร้อนจัด แต่ราคากลับยังขึ้นได้ แสดงว่ามันต้องมีพลังจากที่อื่นมาดันแน่ๆ ลองไปดูฝั่งปัจจัยมหภาคกันหน่อยดีไหมครับว่า มันมีอะไรที่ขัดแย้งหรือสนับสนุนภาพนี้บ้าง
ได้เลยค่ะ ดัชนีดอลลาร์หรือ ดี เอ็กซ์ วาย ซึ่งเป็นตัววัดความแข็งแกร่งของเงินดอลลาร์ อ่อนค่าลงมาอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดเก้า นะคะ ส่วนอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐหรือ bond yield ตัว สอง ปีอยู่ที่ สามจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์และตัว สิบ ปีอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ส่วนกองทุน เอส พี ดี อาร์ ซึ่งเป็นกองทุน อี ที เอฟ ทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลก ไม่มีการเคลื่อนไหวเลยค่ะ
ไม่มีการซื้อขายเลย แล้วฝั่งความคาดหวังเรื่องดอกเบี้ยล่ะครับ ตลาดมองว่ายังไง
นี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุดเลยค่ะ ตัว Fed Watch ทู ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ตลาดใช้ดูความน่าจะเป็นว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือ Fed จะทำอะไรกับดอกเบี้ยในอนาคต ประเมินโอกาสที่เฟดจะลดดอกเบี้ยในเดือนมกราคมปีหน้า อยู่ที่แค่ สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
โอ้โห น้อยมาก นี่มันขัดแย้งกันอย่างรุนแรงเลยนะครับ ในเมื่อตลาดแทบจะไม่เชื่อว่าเฟดจะลดดอกเบี้ย แถม เอส พี ดี อาร์ ก็ไม่ได้ซื้อเพิ่ม แล้วอะไรที่ดันราคาทองคำขึ้นมาได้ล่ะครับ
นั่นคือหัวใจของเรื่องเลยค่ะ มันทำให้เราสรุปได้ว่า แรงหนุนทองคำรอบนี้ ไม่ได้มาจากความคาดหวังเรื่องนโยบายการเงินของเฟดเป็นหลัก แต่มันมาจากกระแสเงินทุนที่ไหลเข้าสินทรัพย์ปลอดภัย บวกกับความกังวลเรื่องความเสี่ยงในระบบ และธีมการลงทุนในกลุ่มโลหะมีค่าที่กำลังมาแรงมากๆ เป็นตัวขับเคลื่อนแทน ส่วนการที่ดัชนีดอลลาร์อ่อนค่าลงมาก็เหมือนกันเป็นการเปิดทางให้ทองวิ่งขึ้นได้สะดวกขึ้นค่ะ
พออธิบายแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับว่า แรงขับเคลื่อนมันมาจากความเชื่อมั่นและความกลัว มากกว่าการคาดการณ์นโยบายการเงินเพียวๆ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับข่าว ห้า ชิ้นสำคัญรอบโลกที่ผมเห็นพอดีเลยครับ คือพอเราเอาข่าวทั้ง ห้า ชิ้นนี้มาวางเรียงกัน มันเหมือนจิ๊กซอว์ที่ต่อเสร็จแล้วกลายเป็นภาพใหญ่ภาพเดียวเลยครับ คือภาพของความเปราะบางที่ซ่อนอยู่ในระบบเศรษฐกิจโลกตอนนี้ ข่าวแรกคือตัวเลขความเชื่อมั่นผู้บริโภคสหรัฐที่ออกมาแย่กว่าคาด อยู่ที่ แปดสิบเก้าจุดหนึ่ง เท่านั้นเอง
นี่คือความเปราะบางอย่างที่หนึ่ง ความเปราะบางของกำลังซื้อ เมื่อผู้บริโภคซึ่งเป็นหัวใจของเศรษฐกิจสหรัฐ เริ่มไม่มั่นใจ ตลาดก็จะมองข้ามช็อตไปเลยว่า เดี๋ยวการใช้จ่ายก็จะชะลอตัว เศรษฐกิจก็จะโตช้าลง พอภาพมันดูไม่ดีแบบนี้ เงินก็เลยต้องวิ่งหาที่หลบภัย ซึ่งก็คือทองคำนั่นเอง ข่าวนี้จึงเป็นเหมือนการเติมน้ำมันเข้ากองไฟที่กำลังลุกโชนอยู่ค่ะ
น่าสนใจครับที่ความเชื่อมั่นผู้บริโภคแย่ลงแล้วดันทองขึ้น
แต่ผมก็เพิ่งเห็นตัวเลข จี ดี พี ไตรมาส สาม ของสหรัฐที่ประกาศออกมาสวนทางกันเลย คือเศรษฐกิจสหรัฐโตแรงมาก แบบนี้มันไม่ขัดกันเองเหรอครับ ตกลงตลาดจะเชื่อข่าวไหนกันแน่
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ข่าว จี ดี พี ที่ดี ถ้าเป็นสถานการณ์ปกติควรจะเป็นลบกับทองคำ เพราะเศรษฐกิจดี เฟดก็ไม่จำเป็นต้องลดดอกเบี้ย แต่การที่ราคาทองยังเดินหน้าขึ้นต่อได้ มันกำลังบอกเราว่า ณ ช่วงโมงนี้ ตลาดเลือกที่จะให้น้ำหนักกับปัจจัยอื่นมากกว่า โดยเฉพาะปัจจัยเรื่องความเสี่ยง และธีมการลงทุนในโลหะมีค่า มันมีน้ำหนักในใจนักลงทุนมากกว่าตัวเลข จี ดี พี ที่เป็นข้อมูลในอดีตไปแล้วค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือตลาดเริ่มมองไปข้างหน้ามากกว่ามองย้อนหลัง มาต่อกันที่ข่าวที่ สาม ที่สะท้อนความเปราะบางได้ดีมาก คือความกังวลเรื่องวินัยการคลังของญี่ปุ่น จนทำให้เงินเยนอ่อนค่า และบอนด์ยิลด์ของญี่ปุ่นพุ่งสูงขึ้น
นี่คือความเปราะบางอย่างที่สอง ความเปราะบางของเสถียรภาพทางการเงิน การที่ตลาดเริ่มไม่มั่นใจในค่าเงินและตลาดพันธบัตรของญี่ปุ่น มันสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วโลกค่ะ เมื่อความเชื่อมั่นในสินทรัพย์กระดาษของประเทศหลักๆ เริ่มสั่นคลอน ทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ที่จับต้องได้และไม่มีภาระหนี้สิน ก็จะถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นเหมือนสมอเรือ ที่ช่วยสร้างความมั่นคงกับพอร์ตการลงทุนค่ะ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ และมันก็เชื่อมโยงมาถึงข่าวที่ สี่ ซึ่งเป็นข่าวในบ้านเราเอง คือมีกระแสข่าวว่าทางการไทยกำลังพิจารณาออกมาตรการคุมปริมาณการซื้อขายทองคำหลังจากค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นอย่างรวดเร็วจนผิดปกติ
ข่าวนี้เหมือนการเปิดเผยความจริงเลยค่ะว่า กระแสเงินทุนที่ไหลเข้าตลาดทองคำมันทรงพลังขนาดไหน มันทรงพลังจนสามารถส่งผลกระทบข้ามตลาดไปปั่นป่วนตลาดอัตราแลกเปลี่ยนได้เลย นี่คือความเปราะบางของระบบ เมื่อเงินทุนไหลเข้าออกอย่างรวดเร็วและรุนแรง มันย่อมนำมาซึ่งความผันผวนที่สูงขึ้น และอย่างที่เรารู้กันว่า ความผันผวนก็เป็นเหมือนอาหารชั้นดีของทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยค่ะ
และข่าวสุดท้ายที่ตอกย้ำภาพทั้งหมดครับ คือราคาแร่เงินหรือ silver ทะยานขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่ที่ เจ็ดสิบ ดอลลาร์
ข่าวนี้เป็นตัวปิดเกมที่สมบูรณ์แบบเลยค่ะ มันคือการยืนยันธีมการลงทุนในโลหะมีค่าที่เราคุยกันไปตอนต้น คำว่า theming นี่มันเหมือนกับเวลาที่คนแห่กันไปดูหนังซูเปอร์ฮีโร่เรื่องหนึ่งที่ดังมากๆ แล้วสตูดิโอก็รีบสร้างหนังซูเปอร์ฮีโร่เรื่องอื่นตามออกมา เพราะรู้ว่ากระแสมันกำลังมา ในตลาดการเงินก็เหมือนกันค่ะ พอแร่เงินซึ่งเปรียบเสมือนน้องชายของทองคำวิ่งขึ้นนำไปก่อน เงินก็จะไหลมาหาพี่ใหญ่อย่างทองคำด้วย เพราะนักลงทุนมองว่ามันเป็นสินทรัพย์ตระกูลเดียวกัน และนี่คือคำตอบว่าทำไม เอส พี ดี อาร์ ไม่ซื้อ แต่ทองก็ยังขึ้นได้ เพราะมันมีเงินจากนักลงทุนรายย่อยและกองทุนอื่น ๆ ที่เข้ามาเล่นตามธีมนี้นั่นเอง สรุปง่าย ๆ ก็คือตอนนี้ทองคำไม่ได้ขึ้นเพราะความหวังเรื่องดอกเบี้ย แต่ขึ้นเพราะความกลัวล้วนๆเลยค่ะ กลัวเศรษฐกิจพัง กลัวตลาดการเงินโลกผันผวนเงินก็เลยวิ่งมาหาทองคำ
ทีนี้เรามามองไปข้างหน้ากันบ้างดีกว่าครับ
ในคืนนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม จะมีตัวเลขเศรษฐกิจอะไรของสหรัฐที่เราต้องจับตาดูเป็นพิเศษบ้างครับ
คืนนี้มีข้อมูลสำคัญหลายตัวเลยค่ะ ช่วงหัวค่ำจะมีข้อมูลเกี่ยวกับตลาดที่อยู่อาศัย ซึ่งปกติแล้วตลาดมักจะไม่ค่อยให้น้ำหนักมากนัก แต่ถ้าตัวเลขออกมาแย่กว่าที่คาดการไว้มากๆ ก็อาจจะมาช่วยเสริมเรื่องความเปราะบางของเศรษฐกิจและหนุนราคาทองคำได้เล็กน้อยค่ะ
ในบรรดาตัวเลขเศรษฐกิจที่จะออกคืนนี้มีหลายตัวเลยนะครับ แต่ตัวที่ผมจับตาเป็นพิเศษ คือตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงาน หรือ jobless claims เพราะรู้สึกว่ามันน่าจะสะท้อนภาพเศรษฐกิจได้เร็ว และตรงจุดสุดๆ ผมเข้าใจถูกไหมครับ หรือว่าจริง ๆ แล้วมีตัวอื่นที่สำคัญกว่า
เข้าใจได้ถูกต้องเลยค่ะ คืนนี้ไฮไลท์อยู่ที่ jobless claims นี่แหละค่ะ เพราะมันคือชีพจรของตลาดแรงงานสหรัฐ ค่าคาดการณ์ของตลาดอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นสามพัน ตำแหน่ง สิ่งที่เราต้องจับตาดูก็คือตัวเลขจริงจะออกมาสูงกว่าคาด หรือต่ำกว่าคาด ซึ่งผลลัพธ์จะตรงกันข้ามเลย สถานการณ์ที่ หนึ่ง ถ้าตัวเลขออกมาสูงกว่าคาดอย่างมีนัยสำคัญ เช่นเกิน สองแสนสามหมื่น ตำแหน่ง ตลาดจะตีความทันทีว่า ตลาดแรงงานเริ่มอ่อนแอแล้ว ดอลลาร์มีโอกาสอ่อนค่าลง และจะเป็นปัจจัยบวกโดยตรง ดันราคาทองคำให้วิ่งขึ้นไปต่อได้ แต่สถานการณ์ที่ สอง ถ้าตัวเลขออกมาต่ำกว่าคาดมากๆ เช่นต่ำกว่า สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ตำแหน่ง ตลาดก็จะตีความกลับกันว่า ตลาดแรงงานยังแข็งแกร่งอยู่ เฟดไม่มีเหตุผลต้องรีบลดดอกเบี้ย ดอลลาร์มีโอกาสแข็งค่าขึ้น และจะกลายเป็นแรงกดดันให้ราคาทองคำย่อตัวลงมาในระยะสั้นได้ค่ะ
ชัดเจนมากครับ แล้วนอกจาก jobless claims ที่เป็นพระเอกของคืนนี้แล้ว ยังมีตัวแปรอื่นที่เราต้องระวังอีกไหมครับ
มีอีกหนึ่งตัวค่ะ เป็นเหมือนตัวละครลับที่คนส่วนใหญ่มักจะมองข้ามไป นั่นก็คือช่วงดึกจะมีการประมูลพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ เจ็ด ปี ซึ่งผลของการประมูลนี้สำคัญกับทิศทางราคาทองคำมากนะคะ ถ้าการประมูลออกมาดี คือมีคนแย่งกันซื้อเยอะ ความต้องการสูง มันจะทำให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรหรือ bond yield ปรับตัวลดลง ซึ่งเป็นบรรยากาศที่ดี และเอื้อให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้น แต่ในทางกลับกัน ถ้าการประมูลออกมาแย่ คือไม่ค่อยมีคนสนใจซื้อความต้องการต่ำ รัฐบาลต้องเสนออัตราดอกเบี้ยสูงๆ เพื่อจูงใจ มันจะทำให้bond yield ดีดตัวสูงขึ้น ซึ่งจะกดดันราคาทองคำทันทีเลย ดังนั้นคืนนี้หลังจากดูตัวเลข jobless claims จบแล้ว อย่าเพิ่งปิดจอหนีไปไหนนะคะ ต้องรอดูผลการประมูลพันธบัตรประกอบด้วย
โอเคเลยครับ ได้ภาพครบถ้วนทั้งปัจจัยหนุน ปัจจัยเสี่ยง และอีเวนท์ที่ต้องจับตา งั้นเรามาเข้าสู่ส่วนที่ทุกคนรอคอยกันเลยครับ นั่นคือกลยุทธ์การลงทุนที่นำไปใช้ได้จริง ทั้งสำหรับทองคำสปอตและทองคำไทยครับ
ได้เลยค่ะ ก่อนจะลงรายละเอียดเรื่องตัวเลข ดิฉันขอสรุปภาพรวมโครงสร้างอีกครั้งนะคะ ตอนนี้ทองคำอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นที่แข็งแกร่งมาก แต่ก็อยู่ในภาวะที่ร้อนแรงสุดๆ เช่นกัน ดังนั้นแผนการที่ปลอดภัยและเหมาะสมที่สุดคือการใช้กลยุทธ์ ย่อซื้อ buy on dip เป็นแกนหลัก คืออดทนรอให้ราคามันย่อตัวลงมาที่แนวรับสำคัญ แล้วค่อยเข้าซื้อ ส่วนการซื้อตามน้ำหรือ follow buy ตอนที่ราคาวิ่งขึ้นไปแรงๆ ก็สามารถทำได้ แต่ต้องมีเงื่อนไขที่เข้มงวดมากๆ คือต้องเห็นราคาทะลุแนวต้านและยืนเหนือให้ได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่เห็นไส้เทียนยาวๆ แล้วรีบกระโดดเข้าไป แบบนั้นเสี่ยงติดดอยสูงมากค่ะ เพราะตลาดมันไร้เหตุผลมากกว่าปกติ ใครที่ใจไม่นิ่งพอและยังฝืนเทรดอยู่ มักจะเจ็บตัวหนักค่ะ
เป็นคำเตือนที่ดีมากครับ งั้นเรามาเริ่มที่แผนการสำหรับทองคำสปอตกันก่อนครับ
สำหรับทองคำสปอตนะคะ แนวต้านสำคัญที่ต้องจับตาก็คือ สี่พันห้าร้อย และด่านถัดไปที่ สี่พันห้าร้อยห้าสิบ ส่วนแนวรับจะอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ และ สี่พันสี่ร้อยสามสิบ โดยมีจุดที่ใช้ตัดสินว่าโครงสร้างขาขึ้นยังอยู่ดีหรือไม่คือที่ สี่พันสี่ร้อยสิบห้า ค่ะ ทีนี้มาดูแผนการเล่นกันสำหรับกลยุทธ์ย่อซื้อ buy on dip ให้ลองนึกภาพโซนราคาแถวๆ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ สี่พันสี่ร้อยหกสิบ ดอลลาร์เป็นเหมือน springboard ค่ะ ถ้าราคาลงมาถึงตรงนี้แล้วสามารถดีดตัวกลับขึ้นไปได้ ก็เป็นสัญญาณที่ดีที่จะเข้าซื้อ โดยมีเป้าหมายทำกำไรระยะสั้นที่โซน สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ ถึง สี่พันห้าร้อย แต่ถ้ามันหักลงไปต่ำกว่า สี่พันสี่ร้อยยี่สิบ ก็เหมือน springboard พังต้องรีบออกมาทันทีค่ะ ส่วนกลยุทธ์ซื้อตาม follow buy กลยุทธ์นี้สำหรับคนรับความเสี่ยงได้สูงเท่านั้นนะคะ เงื่อนไขคือต้องเห็นราคาทะลุ สี่พันห้าร้อย ดอลลาร์ขึ้นไป และยืนได้อย่างมั่นคงจริง ๆ อาจจะรอให้แท่งเทียนชั่วโมงปิดเขียวเหนือ สี่พันห้าร้อย ก่อน แล้วค่อยเข้าซื้อตามที่โซน สี่พันห้าร้อยห้า ถึง สี่พันห้าร้อยสิบห้า โดยมีเป้าหมายทำกำไรที่ สี่พันห้าร้อยสี่สิบ ถึง สี่พันห้าร้อยห้าสิบ และใช้จุดตัดขาดทุนที่ สี่พันสี่ร้อยแปดสิบห้า ค่ะ
ทีนี้สำหรับนักลงทุนในประเทศ กลยุทธ์สำหรับทองคำไทยจะเป็นอย่างไรบ้างครับ
สำหรับทองคำไทยก็จะใช้ตรรกะเดียวกันเลย โดยเราจะอ้างอิงจากการคำนวณราคาทองคำสปอตที่อัตราแลกเปลี่ยนประมาณ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง บาทต่อดอลลาร์ ซึ่งจะทำให้ราคาทองคำแท่งในประเทศอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นหกพัน บาทต่อบาททองคำ แนวต้านสำคัญจะอยู่ที่ หกหมื่นหกพันสามร้อย และ หกหมื่นเจ็ดพัน บาท ส่วนแนวรับจะอยู่ที่ หกหมื่นห้าพันห้าร้อย และ หกหมื่นห้าพันสองร้อย บาท จุดตัดสินโครงสร้างขาขึ้นอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน บาทถ้วนค่ะ มาที่แผนการเทรดกันบ้าง กลยุทธ์ย่อซื้อ Buy on Dip โซน Springboard ของทองไทยจะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นห้าพัน ถึง หกหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บาท เป็นโซนที่น่าสนใจในการเข้าซื้อเมื่อราคาย่อตัวลงมา โดยมีเป้าหมายทำกำไรที่ หกหมื่นหกพันหนึ่งร้อย ถึง หกหมื่นหกพันสามร้อย บาท และตั้งจุดตัดขาดทุนไว้ที่ หกหมื่น ห้าพันหนึ่งร้อย บาท ส่วนกลยุทธ์ซื้อตาม follow buy เงื่อนไขเหมือนทองคำสปอตทุกประการค่ะ คือต้องเห็นราคาทองคำโลกยืนเหนือ สี่พันห้าร้อย ดอลลาร์ได้อย่างมั่นคงจริง ๆ ถึงจะพิจารณาเข้าซื้อที่โซนราคา หกหมื่นหกพันสามร้อย ถึง หกหมื่นหกพันห้าร้อย บาท โดยมีเป้าหมายทำกำไรถัดไปที่ หกหมื่นหกพันเก้าร้อย ถึง หกหมื่นเจ็ดพัน บาท
ถือว่าครบถ้วนและชัดเจนมากทั้งภาพใหญ่และแผนการเฉพาะหน้า งั้นสุดท้ายนี้ขอให้ช่วยสรุปภาพรวมทั้งหมดสำหรับวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อีกครั้งหนึ่งครับ
ได้เลยค่ะ ภาพรวมของทองคำในวันนี้ยังคงเป็นขาขึ้นที่มีโมเมนตัมแรง แต่ก็เป็นขาขึ้นที่ร้อนแรงมากเช่นกันทำให้มีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดการย่อตัวหรือถูกสลัดอย่างรุนแรง โดยมีตัวกระตุ้นสำคัญคือข่าวตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงาน และผลการประมูลพันธบัตรในคืนนี้ ดังนั้นกลยุทธ์หลักที่ปลอดภัยที่สุด คือการอดทนรอจังหวะย่อซื้ออย่างมีวินัยที่แนวรับสำคัญที่เราได้วางแผนกันไว้ค่ะ
เน้นความอดทนรอจังหวะที่ใช่เป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับวันนี้
ถูกต้องที่สุดค่ะ ดิฉันขอฝากประโยคสำคัญที่ควรท่องไว้ในใจสำหรับวันนี้เลยก็คือ วันนี้ให้คิดว่าทองอยู่ในโหมดขึ้นได้ แต่ห้ามใจร้อน เพราะตลาดพร้อมที่จะให้รางวัลกับคนที่อดทนรอจังหวะที่ได้เปรียบ มากกว่าคนที่รีบร้อนไล่ซื้อตามราคาบนยอด โดยเฉพาะในวันที่จะมีข้อมูลสำคัญที่พร้อมจะเหวี่ยงตลาดได้ทุกเมื่อแบบนี้ค่ะ
เป็นข้อคิดที่นำไปปรับใช้ได้จริงเลยครับ
และดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้อีกหนึ่งข้อค่ะ เรื่องนี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญตามมาว่า ในเมื่อตอนนี้เราเห็นชัดแล้วว่าตลาดทองคำขับเคลื่อนด้วยความกลัว ไม่ว่าจะเป็นความกลัวเรื่องความเสี่ยงเชิงระบบ หรือความผันผวน มากกว่าการคาดการณ์นโยบายของเฟด จะเกิดอะไรขึ้นหากวันหนึ่งข้างหน้า ตลาดต้องหันกลับมาให้น้ำหนักกับการเปลี่ยนแปลงนโยบายของเฟดอย่างกระทันหันจริง ๆ การกลับมาของปัจจัยเรื่องดอกเบี้ยในวันนั้น จะกลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีที่เร่งให้ราคาทะยานขึ้นไปอีก หรือแท้จริงแล้วการขึ้นในปัจจุบัน เป็นเพียงการหยิบยืมแรงส่งจากอนาคตมาใช้ก่อนแล้วกันแน่